กรรมเกิดขึ้นจากการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วนะย่อมได้รับกรรม แต่บางทีช่วงบุญบารมีเก่ายังมีให้กิน ทำชั่วยังไม่ทันเห็นนะ เออ พอให้เวลานานไปหมดบุญเก่า ก็รับกรรมคือเก่าขนาดพี่น้องขา อืม นะ คำว่ากรรม ไม่ต้องไปโทษใคร ลองพินิจพิจารณาถอยหลัง การกระทำของตัวเองเลย จริงๆ ชีวิตคนเนี่ย หมอดูเหรอ ง่ายมาก ถ้าเขาถามไถ่ เออ และเห็นความเป็นจริงของแต่ละคน นะ หมดกรรมก็คือหยุดทำกรรม ปรับตัวเอง อ่า เปลี่ยนการกระทำของตัวเองใหม่ แก้ไขตัวเอง นั่นคือการปล่อยวาง และก็หมดกรรม สร้างกรรมดี มาทดแทน กรรมเก่าที่เราทำผิดไว้ ก็แค่นั้นแหละชีวิต จริงๆ พินิจพิจารณาดู